เจ้าปุกปุย มานี่มาแกอยู่ไหนนะ ฉันมีขนมสุดพิเศษมาให้ด้วยนะ
แซมมี่ นี่เธอไม่ควรโกหกนะ
ก็เขาซ่อนตัวจากฉันนะสิ ฉันก็แค่อยากได้ขนจากเขานิดหน่อยเอง
งั้นเหรอ พูดให้มันจริงหน่อยสิ
ก็ได้ ก็อยากได้มากกว่านั้นนิดหน่อยเอง ก็ฉันยังอยากถักเสื้อขนสัตว์ให้เขาอยู่นะ
ฉันไม่คิดว่าเจ้าปุกปุยอยากได้เสื้อนั่นหรอกนะ ก็เขาปุกปุยอยู่แล้วนี่
โอ้แต่ฉันเจองานฝีมือเกี่ยวกับขนสัตว์เจ๋งๆมานะ น่าเสียดายจัง
แล้วถ้าเราจะทำภาพวาดจากขนสัตว์ล่ะ เธอจะชอบไหม
ดูเหมือนว่าขนเจ้าปุกปุยคงไม่พอแน่ เราควรขอจากเพื่อนๆของมันเพิ่มดีไหม
<laughs> อย่าไปกวนพวกแมวที่น่าสงสารเลย ฉันมีทางเลือกที่ดีกว่า ตามมาสิ
วู้ เฮ้ซูซี่หยุดทำแบบนั้น
<laughs> สิบเต็มสิบเลย ถ้าควรฝึกฝนเพิ่มนะ
มีลูกบอลไหมพรมขนสัตว์หลายสีจังเลย เธอไปหามาจากไหนนะ
ฉันมีวิธีอยู่แล้ว ทุกคนลองไปหาดูตามร้านอุปกรณ์ศิลปะและงานฝีมือนะคะ โอ้ดูสีนี้สิแจ่มสุดๆเลย แทบจะรอวาดไม่ไหวแล้ว
โอเค ฉันพร้อมแล้ว แล้วไหนล่ะผืนผ้าใบ ฉันไม่เห็นเลย
ไม่จ้าแซมมี่ เราจะใช้ผ้าสักหลาดสีขาวเป็นฐาน และนี่คือเครื่องมือที่เราจะใช้แทนพู่กันในวันนี้ทาดา
โอ้แม่เจ้า เข็มพวกนี้มันดูแหลมจังเลย แล้วเราจะใช้มันยังไงล่ะ
ก่อนอื่นให้วางแผ่นผ้าสักหลาดไว้ใต้ผ้าใบเพื่อความปลอดภัยและเพื่อป้องกันพื้นที่การทำงานของเรา เราไม่อยากให้โต๊ะของเราเป็นรูหรอกใช่ไหม อย่างน้อยฉันก็หวังว่าอย่างนั้นนะ
แน่ใจเหรอ ฉันก็อยากได้โต๊ะใหม่เหมือนกันนะ
<laughs> งั้นเธอคงต้องซื้อเองแล้วล่ะ ว่าแต่ว่าสำหรับการลองครั้งแรกเรามาวางไหมพรมลงไปเยอะๆกันดีกว่า โอเค เราจะแผ่ไหมพรมลงไปบนผ้าใบให้ทั่วๆ ทีนี้ก็หยิบเครื่องมือขึ้นมา เราจะถือมันในแนวตั้งแบบนี้ ว้าว เพลินมากเลยล่ะ ทุกคนได้ยินเสียงไหมคะ มันดังกรอบแกรบจังเลย
ซูซี่ระวังด้วยนะ ทุกคนครับ ควรมีผู้ใหญ่คอยช่วยดูด้วยนะครับ มันฟังเพลินหูดีจัง ซูซี่ ฉันดูเป็นไงบ้าง
อืมก็เท่ดีนะ แต่ตอนนี้ไหมพรมเราหมดแล้วล่ะ งั้น
เฮ้เบาๆหน่อยสิ แล้วทำไมเธอถึงใช้สีต่างกันล่ะ
เพราะตอนนี้เรากำลังทำพื้นหลังสำหรับภาพอยู่นะสิ มันจะต้องมีหลายสีเหมือนสายรุ้งไง
โอ้โห โชว์ให้เราดูอีกสิซูซี่ พวกเราอยากเห็น
วู้ฮู้ทุกคนอยากเห็นสีไหนกันต่อคะ งั้นเรามาเลือกแบบสุ่มกันเลยเนอะ
ทายสิว่านี่สีอะไร ซูซี่ หลับตาแล้วลองเดาดูสิ
แบบนี้น่าสนุกหน่อย อยู่ไหนนะ โอ้อยู่นี่เอง สีเขียวใช่ไหม
เออ เซอร์ไพรส์สุดๆเดาแม่นเหมือนตาเห็นเลย
และฉันก็รู้ด้วยว่าจะทำอะไรต่อไป แต่มันเป็นความลับนะ ทุกคนคะ เรากำลังจะทำเซอร์ไพรส์แสนหวานให้คุณด้วย เตรียมตัวนะ และสีต่อไปจะเป็นจะเป็น
เอ๊ะ อะไร ฉันเหรอ
<laughs> เปล่าจ้าฉันชี้ไปที่ไหมพรมสีส้มที่อยู่หลังเธอตั้งหากทุกคนดูสิคะภาพของเราครึ่งหนึ่งกำลังจะเสร็จภายในพริบตานี้แล้ว
สูมันก็ดูดีนะ แต่ว่า มันเหมือนวันกราวฮอกเลย แบบว่าหยิบไหมพรมขึ้นมาติดมันลงไป แล้วก็หยิบอีกชิ้นขึ้นมา เดี๋ยวนะ นี่เธอกำลังทำภาพฉันเหรอ ฉันต้องเห็นมันให้ได้เลย
ทุกคนดูรูปคัพเค้กน่าอร่อยนี่สิและปิดท้ายด้วยการโรยเกล็ดน้ำตาล
โอเค ฉันเดาผิดไปหน่อย แล้วทำไมเราถึงต้องใช้สีชมพูล่ะ
เป็นคำถามที่ดีนะแซมมี่ทุกคนล่ะคะคิดว่าไงคำใบ้คือมันจะเป็นเบอร์รี่ค่ะ
เบอร์รี่สีชมพู มันมีชื่อนี้ไหมอ่ะ โอ้ สตรอเบอรี่นั่นเอง พระเจ้าจอร์จนี่เราจะวาดเมล็ดมันด้วยเหรอ
บิงโกเธอดูอึ้งไปเลยนะ <laughs> แต่ฉันแน่ใจว่าเธอจะต้องชอบผลลัพธ์แน่ๆมันดูน่ารักน่ากินแล้วล่ะฉันตื่นเต้นจัง
ได้เวลาวาดเมล็ดกันแล้ว ตอนนี้ฉันมีใจให้การวาดภาพด้วยไหมพรมแล้วสิ
<laughs> ในที่สุดพนันได้เลยว่าภาพของเราจะต้องเสร็จเร็วถ้าได้เธอช่วย
มันเป็นผลงานชิ้นเอกเลย ว่าแต่มันคือธีมอะไรหรอ สายรุ้งหรือว่าคัพเค้ก
ฉันขอโหวตธีมคัพเค้กเรามาทำให้มันดูโดดเด่นกันเถอะ สายลมพัดไปหลายเส้นก็ปรากฏทันใดไงละกลอนฉันทีนี้ก็มาลอกผ้าใบออกจากแผ่นผ้าสักหลาดกัน
และนี่ก็คือสลิงสำหรับภาพวาดจากไหมพรมชิ้นแรกของเรา เราใช้มันเป็นกรอบรูปก็ได้นะ
เยี่ยมเลย วางภาพของเราไว้ตรงกลางแต่ละข้างแล้วก็รัดมันให้ตึง
สูสีเร็วสีฉันอยากโพสต์มันในฟีดแล้ว เรื่องของเทรนด์มันรอกันได้ที่ไหน
แป๊บนึงนะจ๊ะ ฮิป โอเคเสร็จแล้วจ้าตอนนี้ทุกด้านเรียบร้อยดีแล้ว
เอาล่ะยิ้มนะ เธออยากเห็นไหม โอเคกันดูสิ
อืม ฮะนี่เธอแอบกินเค้กคนเดียวเหรอ
อุ๊ยเธอไม่น่าเห็นเลย แต่ฉันเหลือชิ้นเล็กๆไว้ให้เธอนะ
ไม่รู้อะไรไหมเธอสร้างแรงบันดาลใจให้ฉันเข้าแล้ว เรามาทำอีกภาพกันเถอะและเธอก็จะเป็นแบบให้กับฉัน
เออ ก็ได้ แต่ฉันไม่อยากโพสต์น่ะ นี่เอารูปของฉันไปดูแทนแล้วกัน
ได้จ้างั้นฉันจะใช้รูปของเธอเป็นต้นแบบว่าแต่รูปนี้สวยดีนะทีนี้เรามาเลือกสีพื้นหลังกันสีฟ้าหรือสีม่วงดีนะ
ฉันชอบมันทั้งสองสีเลย โอเค ฉันว่าสีนี้เหมาะกับฉันมากกว่า
งั้นเราก็มาทำพื้นหลังกันอีกครั้งไปกันเลย โอ้มันสัมผัสนุ่มมือดีจริงๆ
พนันได้เลยว่าฉันทำเร็วกว่าเธอแน่ซูซี่
เชิญเลยจ้างั้นฉันจะขอพักสักหน่อยแล้วกัน
เฮ้ ห็นไหมบอกแล้ว เฮ้ซูซี่ทางนี้ซูซี่
เอาตะเถนตกฉันเพลินไปหน่อยนะโทษที
หยุดเรื่อยเฉื่อยแล้วก็วาดภาพฉันสักทีสิ
เราจะเริ่มที่เส้นโครงร่างก่อนโดยทำตามส่วนโค้งส่วนเว้าทั้งหมดของเธอ
ฮะนี่ฝั่งซ้ายฉันดูอ้วนขนาดนั้นเลยเหรอเธอช่วยแก้ให้หน่อยได้ไหม
มันไม่ใช่ความผิดฉันนะแซมมี่เธอใช้ฟิลเตอร์กับไหมพรมไม่ได้หรอก
พอเลยซูซี่ฉันไล่เธอออก
ได้ไงล่ะเลิกเถียงกันสักที อุ๊ย
ทุกคนครับเราขอพักกันสักครู่อย่าเพิ่งไปไหนนะครับ
ทุกคนคะเรากลับมาหลังจากยุติปัญหาทางเทคนิคกันได้แล้ว
ฮ่าฮะและจากนั้นฉันจะถ่ายทุกอย่างด้วยตัวเอง เฮ้นี่ตาฉันใหญ่ขนาดนั้นเลยเหรอเนี่ย
ฉันเลือกแบบนั้นเองแหละและเธอก็ดูน่ารักขึ้นด้วยนะ
ก็ได้อันนี้ฉันเห็นด้วยทำต่อไปได้เลย
และเพื่อเอาใจแซมมากขึ้นรอจนกว่าเราจะได้ทำเค้ก
ฉันอยากได้สปันเค้กสายรุ้งนะนะ
โอเคโอเคงั้นก็ไปหาไหมพรมสีต่างๆมาสิ
เหลือไหมพรมไม่เยอะแล้วหวังว่ามันจะพอสำหรับทำเค้กให้ฉันนะ
ใจเย็นจ้าแซมมี่ฉันขอเช็คแบบแว่นจากเธอหน่อยสิจ้า <laughs> ช่วยได้เยอะเลยขอบใจนะจ๊ะแซมมี่
เธอซ่อนอะไรไว้ตรงนั้นน่ะขอฉันดูหน่อย
แซมมี่ตัวจริงจะขาดแว่นไปไม่ได้ <laughs> และแก้มยุยๆของเขาด้วย <laughs>
เค้กไหมพรมนี้คุ้มค่าอย่างไม่ต้องสงสัยเลยอืมแต่ฉันยังไม่เห็นมันเลยหมายถึงเค้กฉันน่ะ
แซมมี่มันไม่ได้จะเล็กขนาดนั้นสักหน่อยฉันจะไม่พยายามทำให้เธอสูญเปล่าหรอกนะ นี่ไงเรามาเริ่มอบไหมพรมกันเลย
ขนาดเป็นไหมพรมยังดูน่าอร่อยเลย
<laughs> อดใจรอหน่อยนะแซมมี่ฉันยังทำ frosting ไม่เสร็จเลย
โอ้ทำไมล่ะซู
ไม่นะแซมมี่ฟื้นก่อนเธอจะพลาดส่วนที่น่าสนใจที่สุดนะ
ใช่ฉันรู้ว่าเรามีอะไรฉุกเฉินตรงนี้ มีใครกินเค้กชิ้นใหญ่ของฉันไปและมันก็ไม่ใช่ฉัน
<laughs> ฉันแก้ปัญหาให้แล้วจ้าเราแค่เติมส่วนที่ขาดไปด้วยไหมพรมก็เท่านั้นเอง เรียบร้อยแล้วแซมมี่เธอดูน่ารักมากเลย
ว่าแต่ตัวจริงเสียงจริงน่ะสุดยอดกว่าเยอะมาเอารูปฉันเข้ากรอบกันเถอะ
ขอบใจจ้าเธอจะต้องดูเท่สุดๆในกรอบนี้แน่
ซูซี่มุมนั้นมันยังไม่ได้ขยับมันอีกนิดสิ
โอเคแล้วแบบนี้ละจ๊ะดีขึ้นหรือยัง
เดี๋ยวฉันจะหามุมที่เหมาะสมเอง เยี่ยมเลยแบบนี้แหละ
ได้สักทีทุกคนคะใช้กรรไกรตัดขอบผ้าออกนะคะระวังด้วยไม่ต้องรีบนะคะหรือไม่ก็ขอให้ผู้ใหญ่ช่วยทำให้นะ
เราทำภาพฉันคู่กับคุกกี้จากไหมพรมได้ไหมอะ
ทุกคนดูนี่สิคะเรามาดูผลลัพธ์สุดท้ายกันยินดีต้อนรับสู่แกลเลอรี่ภาพไหมพรมของเราค่ะ
อะไรกันเนี่ย ใครเป็นเจ้าของผลงานพวกนี้ หืมฮ่าดูล้าสมัยจัง
<coughs> นี่ฉันได้ยินนะ
อ๋อเหรอ ว่าแต่ว่าซูซี่ เราจะต้องสร้างผลงานที่ทันสมัยกว่านี้นะ
แล้วคำว่าทันสมัยที่ว่านั้นมันอะไรอีกล่ะจ๊ะ
การวาดภาพด้วยเปลือกไข่ไง มาลองกันเถอะ มันกำลังฮิตเลยล่ะ
ทุกคนชอบไอเดียนี้ไหมคะ กดไลค์ให้เราแล้วเราจะมาทำกันนะคะ
และอย่าลืมกดติดตามงานชิ้นใหม่ของเราด้วยนะครับ รักนะจุ๊บจุ๊บ
บ๊ายบายค่ะทุกคน
บ๊ายบาย ไว้เจอกันใหม่ครับ